สวัสดีครับอยู่กับผมแฟดน้ำพองนะครับถ้าพูดถึงพระเครื่องหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับกระแสที่ยอดนิยมที่สุดคงหนีไม่พ้นเหรียญรุ่นแรกนะครับนะซึ่งถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดถูกจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2551 นะครับนะเป็นงานอายุวัฒนมงคลของปี 2551 และอีกหนึ่งรุ่นที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ครับสำหรับรุ่นเหนือดวงหนึ่งนะครับนะสำหรับเหรียญเหนือดวงหนึ่งของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับถือได้ว่าเป็นรุ่นที่มีความนิยมมากๆนะครับนะเป็นเหรียญที่มีความนิยมมากจนต้องได้สร้างเหรียญเหนือดวง2โดยเหรียญเหนือดวงหนึ่งนะครับถูกจัดสร้างขึ้นในวาระอายุวัฒนมงคล75 ปีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับโดยการเล่นหานะครับนะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2บล็อกนะครับนะซึ่งจะเรียกว่าบล็อกวงเดือนและไม่มีวงเดือนหรือที่ไม่มีวงเดือนบางท่านก็อาจจะเรียกว่าบล็อกม่วงซึ่งจริงๆแล้วนะครับนะกรรมวิธีของการจัดสร้างถูกจัดสร้างขึ้นมาแค่เพียงบล็อกเดียวนะครับนะด้วยกรรมวิธีของการปั๊มอาจจะทำให้บางเหรียญมีวงเดือนบางเหรียญไม่มีวงเดือนแต่อย่างไรก็ตามครับเหรียญเหนือดวงถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ยอดนิยมมากซึ่ง ถูกแบ่งออกเป็น2บล็อกก็จริงครับแต่การเล่นหาการนิยมเนี่ยนิยมทั้ง2บล็อกซึ่งราคานี่หนีกันไม่ไกลครับระหว่างเหรียญที่มีวงเดือนกับไม่มีวงเดือนนะครับนะซึ่งราคาแน่นอนครับว่าเหรียญมีวงเดือนเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงกว่านิดนึงส่วนในเรื่องของตัวยันของเหรียญเหนือดวงนะครับนะยันตัวนี้จะเรียกว่ายันเหนือดวงหรือว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับนะโดยยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวหรือว่ายันเหนือดวงตัวนี้นะครับนะจะเป็นอักขระเรียกว่าอักขระที่หลวงปู่ศิลาเมตตาเขียนให้ครับโดยตัวยันนะครับนะจะอ่านจากซ้ายไปขวาจะอ่านจากแถวบนนะครับนะจะอ่านว่าอุอะมะนะ มะนะนะมะ นะมะมะนะนะอุอุนะซึ่งจะมีความหมายนะครับนะความหมายของยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวคือสิ่งดีๆทั้ง3อย่างมารวมอยู่ที่นี่ที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมตตามหานิยมในเรื่องของ มหาโชคโภคทรัพย์และคงกระพันชาตรีและอีกความหมายหนึ่งนะครับนะของคำว่าคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวคือมีกินมีใช้ไม่มีหมดขนาดคนทั้ง3หมู่บ้านเรียกว่ามาใช้ในน้ำบ่อเดียวก็ยังไม่หมดครับอย่างที่ว่าไปนะครับนะเหรียญรุ่นนี้พุทธคุณเนี่ยจะเด่นในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์จะเด่นในเรื่องของมหาโชคโภคทรัพย์และคงกระพันชาตรีถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ครบถ้วนกระบวนทีมากๆครับสำหรับท่านใดนะครับนะที่อยากจะเช่าหาวัตถุมงคลหรืออยากจะปล่อยวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสามารถติดต่อผมได้ที่ทางช่องทาง Facebook แฟลตน้ำพองพระเครื่องเมืองอีสานนะครับหรือว่าจะเป็น ID line FLAT339 เบอร์โทร 088-552-002 ติดต่อผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกรุ่นที่ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากนะครับนะเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าจะเป็นรุ่นไหนสำหรับวันนี้ผมแฟนน้ำพองขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ